สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกัน สิบโมงจนถึงเวลาประมาณเที่ยงนะคะ กับหนิงนันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
ครับผมจ้ำสกลธี ภัททิยกุลครับสวัสดีครับน้องหนิงครับสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่จ้ำ ก็สบายดีค่ะพี่
วันเสาร์สดใสนี่ใส่เสื้อธีมเหมือนวันสีสีม่วงใช่ไหมอ่า
<laughs> อ๋อวันเสาร์สีม่วง
พยายาม เสาร์สีม่วงฮะแต่ว่าพรุ่งนี้เกรงจะหาเสื้อใส่ยากสักนิดนึง
อืม วัน
วันอาทิตย์
อ๋อ ไม่พี่จ้ำตอนนี้เนี่ยเขาละลายหมดแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ ครับ ใช่แต่เชื่อไหม
ค่ะ
ช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โหหยิบมาใส่ในรอบหลายปีมีความสุขเลยใส่อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหามาแบบสดๆเลย
ใช่ไหมมีความสุขมากใช่ไหมคะ อ่า
ครับ มีเสื้อตรุษจีนอยู่ตัวหนึ่งโอ้โหแดงแป๊ด
<laughs>
ตอนสมัยที่ตรุษจีนที่ผ่านมาใส่เป็นเสื้อแบบเสื้อจีน
ค่ะ อ๋อ
น่ารักเชียร์แดงสดเลยหน้าก็แบบแต่ที่หน้าฝรั่งอะไรไม่ค่อยเข้ากับชุด
ใช่ไหมคะพี่
เออพี่หน้าฝรั่งไปนิดนึง
หน้าฝรั่งอย่างพี่ไม่ค่อยน่าจะเข้ากับเสื้อแบบนั้นนะ
<laughs> กล้าพูดนะ
พี่เอาตาออกมาก่อน เป็นรอยยิ้มมีสีคิ้ว
<laughs> แล้วกล้องมันต้องซูมนะมันเนี่ยอายนะเนี่ย
<laughs> จะได้เห็นตาครบๆไง
<laughs> ครับวันนี้ก็ถึงเป็นวันเสาร์แต่ว่าข่าวคราวก็เยอะเหมือนเดิมนะน้องหนิง
โอ้มีข่าวเยอะเลยค่ะ
ใช่คือมันมีมันมีข่าวลือบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านจะเลิกจัดรายการคืนความสุข
ค่ะ <laughs>
ก็เลยงงไง
ท่านยังท่านยังงงเลยนะ
คือแบบ เออท่านยังงงว่าข่าวมาจากไหนคือก็ท่านก็จะพบกับพี่น้องประชาชนคนไทยเหมือนเดิมในรายการคืนความสุขให้คนในชาตินะครับทุกวันศุกร์เหมือนเดิมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และเมื่อวานนี้ก็ยังมาเหมือนเดิม
วันมาเหมือนเดิมวันจัดเต็มเลย
จัดเต็มหลายเรื่อง
โหวันนี้ข่าวของท่านพลเอกประยุทธ์เยอะมากคืออย่าหาว่าสกลทีเฉลี่ยแต่ข่าวมันเยอะจริงๆวันนี้อ่ามันเยอะจริงๆครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะเมื่อคืนนี้ใครไม่ได้ติดตามเนี่ยเนี่ยรอรอจากฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์เนี่ย
ครับ รอวันนี้เลยโอ้โห
คัดประเด็นหลักๆ ประเด็นเด่นๆ มาให้คุณได้ติดตามกันพร้อมกับเสียงของพลเอกประยุทธ์ด้วย
ครับแต่พี่จะเป็นคนที่ชอบตามนะหนิงคืออย่างเวลาถ้าไม่อยู่บ้านอยู่บ้านก็จะกดดูท่านอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปข้างนอกเนี่ยก็จะพยายามหาวิทยุฟัง
ค่ะ อื
เวลาขับรถจนกระทั่งบางทีแบบเพื่อนๆหรือว่าคนที่นั่งมาด้วยแบบเฮ้ยฟังอื่นบ้างได้ไหมอ่ะคือแบบมันคือแบบเราก็อยากรู้ไงว่าอาทิตย์นี้ท่านนายกท่านจะมีประเด็นอะไรที่ใหม่ๆมาให้เรา
ม <laughs>
ก
ใช็
มันก็กลายเป็นเหมือนกับเย็นวันศุกร์ประจำแล้วต้องมานั่งคอยติดตามอืม
่ ใช่แล้วด้วยความที่ท่านเองแล้วก็ครม.เนี่ยอยู่ดำรงวาระเพียงแค่ปีเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานต้องไปอย่างรวดเร็ว
ครับ โอ้โห เร่งมากเพราะเมื่อวานเห็นก็ได้ข่าวว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยท่านบอกว่าให้ทำแผนเนี่ยเสนอทุกสามเดือนเลยนะครับในช่วงปีนี้เนี่ยคือพยายามจะอัดแล้วก็กระตุ้นหลายอย่างคือเมื่อวานเนี่ยที่สำคัญก็คือจะออกมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจออกมาเยอะมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบมาแบงก์ชาติก็บอกว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยแทบจะโอ้โห
เร่งมาก ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่อนข้างจะมีปัญหา
แย่เลยอ่ะและปีหน้านี่จากที่คาดการไว้ว่ามันน่าจะดีขึ้นก็ไม่ดีเท่าที่ควรนักเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง
อืม
สองสาม เดือนนี้ก็จะเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลออกมาหลายอย่างแล้วก็ต่อเนื่อง
ค่ะ ก็เดี๋ยววันที่
ครับ
หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับ
ก็จะมีการประชุมนะคะทีมเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นคงจะมีการแถลงข่าว แล้วก็คงจะได้เห็นทิศทางค่ะ
อืม
ว่าจะมีการดำเนินการในการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง แต่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความเร็วในการทำงานของคสช.
ครับ ครับ
นะ วันนี้ในคอลัมน์ที่เจ็ด คอลัมน์ที่เจ็ด
ของอะไร
ของ Post Today ในวันนี้ให้ดูนิดนึงค่ะ
อ๋อฮะ
อยู่ทาง
ฮะ
อยู่ทางมุมขวามือตรงนี้นะคะ
ยี่สิบเอ็ดวิเนี่ยฮะ
นะคะ
อืม
อ่า ยี่สิบเอ็ด วิ อะไรคือยี่สิบเอ็ดวิ
ครับ เอออยากทราบเหมือนกันนะ
อ่า คือเขาก็พูดถึงการคัดสรรสมาชิกสปช.เมื่อวานนี้
ครับ อ
ที่เข้าสู่รอบสุดท้ายก็ต้องคัดออกมาให้ได้สองร้อยห้าสิบคนใช่ไหมคะ
ื ม อ๋อเมื่อวานนี้เนี่ย ก็คือมีการประชุมคสชคณะใหญ่เลยใช่ไหมครับในฐานะที่คัดเลือกก็ประชุมที่บ้านเกษาโกมลคือหลายท่านถ้าเคยเห็นบ้านเกษาโกมลเนี่ยก็จะแปลกตานะเพราะว่าบ้านเกษาโกมลเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นบ้านพักรับรองของผู้บัญชาการทหารบกแต่เดิมเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปอยู่หรอกเพราะมีอาถรรพ์
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ <laughs> เหรอคะ
เพราะว่าผบทบเนี่ยที่เข้าไปอยู่บ้านเกษาโกมลเนี่ยไม่เคยเกษียณในตำแหน่งสักคนอ่ะอดีตที่ผ่านมา
โอ้ เหรอคะ
หลายหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับก็ทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยผบก็จะอาศัยที่อื่นแทนก็บ้านพักเกษาโกมลก็จะเป็นบ้านที่ใช้รับรองหรือว่าใช้ประชุมก็มีเกร็ดนิดนึงว่าอย่างตอนคมชสมัยปีห้าสิบเนี่ยบ้านพักเกษาโกมลก็ใช้เป็นที่นัดพบแล้วก็ที่ประชุมหลายอย่างนะครับและจนหลังๆเนี่ยพอผมไม่แน่ใจว่าสมัยพลเอกอนุพงศ์หรือเปล่าตรงบ้านพักเกษาโกมลเนี่ยก็จะปรับปรุงใหม่คือเมื่อวานนี้เห็นแล้วโอ้โหสวยมากตอนแรกนึกว่าเป็นคลับเฮาส์สนามกอล์ฟสักแห่งหนึ่งอ่ะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ โอ้โห
คือจัดแล้วสวยจริงๆนะครับก็ได้ใช้เปิดใช้บางทีก็ให้แขกของกองทัพมาพักหรือเป็นที่ประชุมของผบทบเมื่อวานนี้นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอ่า
ค่ะ อ่า ค่ะ เอ๊ะปรับฮวงจุ้ยเปล่า จะได้ไม่แบบเป็นไปตามอาถรรพ์
ก็ เป็นไปได้นะคือหลายท่านสงสัยอยู่ตรงไหนบ้านเกษาโกมลเนี่ยจะอยู่ตรงเอ่อตรงแถวเขาเรียกแถวแถวสถานีรถไฟสามเสนน่ะ
<laughs> ค่ะ
คือข้ามทางรถไฟแล้ววิ่งตรงไปทางไปทางถนนพิชัยตรงแถวนั้นนะฮะถนนเศรษฐศิริตรงนั้นนะนิดเดียวจะอยู่ตรงสะพานสะพานเกษาโกมลตรงนั้นจะเห็นชัดๆว่าเป็นหน่วยทหารเยอะๆ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
หลังนั้นแหละ สวยงามเลยซึ่งอย่างที่บอกแบบว่าคือเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งผบก็จริงแต่ว่าหลังๆไม่มีใครกล้าไปอยู่
ไม่ค่อยได้เข้าไปกลัวอาถรรพ์
อ่าเพราะที่ผ่านมาไปอยู่ปุ๊บไม่เคยเกษียณผบเลยต้องโดนย้ายไปที่อื่นทุกทีเออ
<laughs> อ้าวแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็
ครับ
นะคะก็การประชุมเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยคอลัมน์ที่เจ็ดเนี่ยเขาก็แซวกันเล็กน้อยเขามีการคำนวณเวลาอย่างพลเอกประยุทธ์นี่ก็คำนวณเวลาในการที่ท่านพูดด้วยนะเพราะท่านเป็นคนพูดเร็วใช่ไหมต่อนาที
ครับ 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 อ่าร้อยกว่าคำต่อนาทีอ่าครับ
การประชุมเมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะในการคัดเลือกสปชที่เสนอมาเป็นพันๆคนเนี่ยให้เหลือเพียงสองร้อยห้าสิบคนก็บอกว่าเริ่มประชุมเนี่ยตอนบ่ายโมงครึ่ง
อืม
นะคะแล้วก็บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากห้องประชุมตอนบ่ายสามโมง
ครับ
นะคะคำนวณเวลาในการประชุมคือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่เขาคิดบวกลบคูณหารเลยนะคะเท่ากับเก้าสิบนาทีหรือว่าห้าพันสี่ร้อยวินาที
โอ้โห ใช้ชั่วโมงครึ่งในการเลือกจาก เจ็ดพัน เหลือ สองร้อยห้าสิบ
จากอ่าเหลือสองร้อยห้าสิบ
จากห้าพันเจ็ดพันเออ ครับ
มีการคำนวณให้ละเอียดมากกว่านั้นอีกค่ะมีการถอดโอ้โหโน่นนี่นั่นโน่นนะคะตั้งโจทย์ว่าสมาชิกสปชสองร้อยห้าสิบคนใช้เวลาประชุม ห้าพันสี่ร้อย วินาทีในการพิจารณาสปชหนึ่งคนจะใช้เวลาเท่ากับ
อืม
ห้าพันสี่ร้อย หาร สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เท่ากับยี่สิบเอ็ดจุดหกวินาที
โอเค โอเคคัด คัดสองร้อยสิบคนใช้เวลาคนละ ยี่สิบเอ็ด วินาที
ยี่สิบเอ็ด วินาที
โอ้ คิดได้ขนาดนั้น เออ แล้วเมื่อวานเนี่ย
<laughs>
หลายคนก็พยายามจะไปแงะจากท่านนายกว่า เอ้ย มีใครบ้าง
ค่ะ
อยากรู้จังเลย ท่านบอกรอ
เอ่อ
คือมันมีขั้นตอนต้องทูลเกล้าอีกนะครับ ก็คือรอวันที่สองตุลานี่เห็นไหม
ใช่
บ้านพักเกษาโกมล โอ้โห สวยแปลกตาเลย
โอ้โห
ผมเคยเห็นเมื่อก่อนนี่แบบค่อนข้างทรุดโทรมนะ เพิ่งมามีการบูรณะเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็มีคนโทรมาถามอ่ะ น้องหนิงคิดดู โทรมาถามพี่บอกว่า เออ พี่จ้ำพอจะรู้ไหมรายชื่อสปชจะรู้ได้ไง นายกเขาบอกเลยว่าเขาไม่บอกใคร
<laughs> ก็นึกว่าวงในไง
อ่าคือวงในไหนเนี่ย ถ้าถ้า เราถามจะรู้ได้ไงเนี่ย คือ
<laughs>
คือบอกว่า เออ ต้องรอทูลเกล้าก่อน ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตรวจคุณสมบัตินะครับแล้วก็จะทูลเกล้าวันที่
ค่ะ
สอง ตุลาคมนี้เพื่อที่ให้ทันแน่นอนนะครับ
ใช่แต่ครั้งนี้เนี่ยมันปิดเป็นความลับจริงๆนะ
อืมรับมาก
ลับมากขนาดที่ไม่มีใครเนี่ยเล็ดลอดออกมาเลยนะคะไม่มีใครรู้ได้เลย
อืม ใช่ใช่กลัวท่านดุไง
เออใช่และท่านก็พูดอยู่พูดอยู่เสมอกับประเด็นเรื่องของการล็อกสเปค
เออ ฮะ ครับ
ท่านบอกเลยว่าไม่มีการล็อกสเปคอย่างแน่นอนแต่เมื่อวานนี้ในรายการคืนความสุขให้คนในชาติท่านบอกว่าล็อก
ครับ ล็อก
ล็อก
ล็อกอะไร
ล็อกคนมีความสามารถ
อ๋อ
เอ
แหม นึกว่าล็อกห้อง
อ <laughs> พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่า
สุมหัว เออ
ตนไม่เห็นประโยชน์ว่าจะไปล็อกใครเข้ามาทำงานตรงนี้เพราะในเมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้วเราจะไปล็อกเขามาทำไมมีแต่ล็อกอย่างเดียวก็คือล็อกความรู้ความสามารถของเขาเขามีความรู้ความสามารถก็นำเขาเข้ามาจะได้ปฏิรูปได้จริงๆถ้านำคนที่ไม่มีความรู้มาเลยก็ไม่ได้แต่ต้องนำคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาด้วยก็พยายามทำอย่างเต็มที่คนทั้งหมด
ครับ อืม
เจ็ดพัน กว่าคนไม่ใช่ว่าเลือกกันได้ง่ายๆและท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้ท่านก็เลือกจนตาแฉะเลยอะนะคะกว่าจะได้ออกมาสองร้อยห้าสิบ
ครับบอกดูแฉะเลยนะ
คนนะคะ
อืม
นะคะส่วนในกรณีที่เรียกร้องว่าไม่โปร่งใสก็มาร้องเรียนกันทีหลังได้เมื่อประกาศรายชื่อแล้วรอบสุดท้ายต้องประกาศ สองร้อยห้าสิบ คนไม่มีปิดเพราะมันปิดไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องมีการประกาศรายชื่อนะคะเพราะฉะนั้นสังคมอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าจะเป็นการล็อกสเปคหรืออะไรก็แล้วแต่ขอร้องไม่อย่างนั้นมันจะวุ่นวายไปหมดทำงานก็ไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
สองร้อยห้าสิบ นี้ก็หลังจากสมัครมาเป็นฝ่ายๆเป็นพวกๆแล้วใน สอง ร้อยห้าสิบ ก็จะตีรายชื่อยาวไปเลย สองร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเขาต้องไปประชุมจัดกลุ่มกันใหม่อีกทีนึงเพราะที่มาเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายจำนวนมากบ้างน้อยบ้างนะคะไปฟังเสียงพลเอกประยุทธ์กันในประเด็นเรื่องของเอ่อการคัดเลือกคัดสรรสปชสองร้อยห้าสิบคนค่ะ
อืม ครับ
เรื่องการปฏิรูปปรองดองก็พูดกันมากมายนะครับในเรื่องของการประชุมของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกได้คัดเลือกรายชื่อมาแล้วด้านละห้าสิบคนรวมสิบเอ็ดด้านนะครับได้ส่งรายชื่อให้กับคสช.แล้วจำนวนห้าร้อยห้าสิบคนนะครับเพื่อจะคสช.จะคัดเลือกให้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนนะครับในส่วนของจังหวัดเพิ่งได้ครบวันนี้นะครับทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละห้าคนสามร้อยแปดสิบห้าคนนะครับซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบวงเล็บหกนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดฉบับชั่วคราวได้กำหนดให้คสช.เป็นผู้คัดเลือกวันนี้เราก็ได้เอารายชื่อเหล่านั้นมามาดูมาตรวจสอบรายละเอียดนะครับดูคุณสมบัติดู ที่อยู่ที่ทำงานต่างๆเพื่อสรรหาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับผมก็อยากจะเรียนว่า ผมก็ไม่เห็นประโยชน์ว่าผมจะไปล็อกใครอะไรเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับเพราะในเมื่อเราไม่ได้ต้องการอะไรแล้วเราจะไปล็อกเข้ามาทำไมนะเขามีความรู้คนมากก็เอาเขาเข้ามาสิครับมันจะได้ปฏิรูปได้ได้จริงๆถ้าเอาคนไม่มีความรู้มาเลยมันก็ไม่ได้แต่ต้องเอาคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาด้วยนะก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับคนทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าคนนะคัดเลือกไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมคิดว่าเรื่องที่ล่ำลือกันอยู่ในสื่ออะไรต่างก็แล้วแต่ก็ตรวจสอบกันทีหลังได้นะครับใครเข้ามาแล้วไม่ดีหรือถูกร้องเรียนก็ก็ตรวจสอบกันก็ปรับออกนะครับก็ดำเนินการใหม่เพราะว่าการคัดเลือกคน เจ็ดพัน กว่าคนให้เหลือสองร้อยห้าสิบเนี่ยท่านคิดเรากันว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะครับโดยที่เราไม่ได้ต้องการอะไรตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ก็ให้ให้ให้เกียรติเขาหน่อยให้เกียรติกับคนคัดสรรเขาหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้มาเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อทรงแต่งตั้งเป็นสปช.ต่อไปนะครับ
อืมชัดเจนไหมฮะ
ค่ะ
แล้วแต่ว่างงนิดนึงน้องหนิงคือ ก็เห็นข่าวอ่ะคนก็บอกว่าล็อกสเปคล็อกสเปคคือไม่รู้จะถามทำไมก็ในเมื่อคสชมีอำนาจเต็มอยู่แล้วอ่ะ
ถูกค่ะ
มันต้องล็อกสเปคเลยคือ
ใช่ค่ะ
คสชจะเลือกใครก็ได้อยู่แล้วไงไม่เห็นจำเป็นต้องล็อกสเปคใช่ไหม
ท่านก็พูดอยู่แล้วว่า ผมมีอำนาจเต็มอยู่แล้ว
อ่าครับ
แล้วผมจะไปล็อกทำไม
จะไปล็อกทำไมคือถามสามารถจะชี้ใครเลยก็ได้เลยพูดถึงอ่ะใช่ไหมเออไปดูอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ในครม.เช่นกันแล้วก็อยู่ในคสช.ด้วยคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็กล่าวถึงการคัดเลือกสมาชิกสปช.ด้วยว่าการคัดสรรบุคคลเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ให้กับประเทศได้นะครับพลเอกอนุพงศ์ก็พูดเช่นเดียวกันเหมือนกับพลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องรอให้มีการโปรดเกล้าก่อนนะครับคาดว่าจะเสร็จตามกรอบเวลาในวันที่สองตุลาคมนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับเป็นไปตามที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวไว้ว่าการเข้ามาทำหน้าที่ได้ต้องผ่านหลายขั้นตอนนะครับโดยการคัดสรรคนดีและมีความสามารถเข้ามาบริหารทำงานให้กับประเทศนะครับทีนี้ลองไปฟังทางพรรคการเมืองดูบ้างนะครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวถึง
อืม ถูกค่ะถูกต้องค่ะ
กรณีที่หลายฝ่ายเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้คสช.ได้ตรวจสอบการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยว่ามีการล็อกสเปคก็คุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าอยากปลอบใจบุคคลที่พลาดหวังที่ไม่ได้รับการเลือกเป็นสปช.ว่าอย่ากังวลแล้วก็อย่าคาดหวังอะไรมากนะครับเพราะคำตอบที่นายกรัฐมนตรีตอบผ่านสื่อว่าจะล็อกสเปคทำไมเพราะท่านมีอำนาจเต็มก็เป็นคำตอบที่มีความหมายตัวเองชัดเจนอยู่แล้วนะครับคือคุณนิพิฏฐ์ก็จะบอกว่าอย่าไปโวยวายตีโพตีพายเลยเพราะว่าอำนาจเนี่ยในการคัดมันก็เป็นของคสช.อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากนายกรัฐมนตรีมีอำนาจฉะนั้นคุณนิพิฏฐ์บอกว่านโยบายหรือแผนการปฏิรูปใดๆเนี่ยก็ต้องขับเคลื่อนไปตามที่คสช.กำหนดนะครับจะปฏิรูปอะไรเกินกรอบไปคงทำไม่ได้คาดว่าคสช.ก็จะมีกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็จะให้สปช.ที่สมัครในส่วนกลางในช่วงวันท้ายๆชนิดดีเด่นดังคุณนิพิฏฐ์ก็บอกงี้มาเป็นผู้ชี้นำประเด็นในการปฏิรูปมากกว่าสปช.จังหวัดดังนั้นคุณนิพิฏฐ์ก็บอกว่าอย่ากังวลว่าใครจะได้มาเป็นสปช.เพราะมีกรอบการปฏิรูปที่เขาก็คือคสช.กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคุณนิพิฏฐ์บอกว่า อยู่ที่คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะเขียนรองรับสิทธิ์หรือชี้นำว่าจะปฏิรูปไปในแนวทางใดนะครับเพราะถ้าไม่มีระบุในร่างรัฐธรรมนูญนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเรื่องยุบอบจหรือเรื่องการปฏิรูปองค์กรอิสระหรือการปฏิรูปเรื่องต่างๆดังนั้นคุณนิพิฏฐ์เนี่ยก็บอกว่าจะติดตามการปฏิรูปอย่างใกล้ชิดและจะเสนอความเห็นเป็นระยะนะครับส่วนคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือคสช.จะรับฟังหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วคาดว่าพอถึงประเด็นสำคัญเนี่ยก็คงจะมีการขอความเห็นมาจากพรรคการเมืองอันนี้ก็เป็นซุ้มเสียงมาจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับผ่านคุณนิพิฏฐ์
ค่ะ
คุณนิพิฏฐ์นี่ก็จะ Facebook บ่อยนะ
หลายประเด็นทีเดียว
ก็ หลายหลายประเด็นในในเรื่องจะเป็นคนของประชาธิปัตย์ที่ค่อนข้างจะ Facebook ออกมาเยอะถ้านอกเหนือจากคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีคุณนิพิฏฐ์นี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
มีงานปาฐกถาเป็นงานงานประจำปีของทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ
ครับ
เขามีการจัดประชุมประจำปี เรื่องการพัฒนาคนเพื่ออนาคตประเทศไทย เพื่อระดมความเห็นในการพัฒนาคนตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาร่วมปาฐกถาพิเศษในงานนี้ด้วยนะคะ รวมถึงมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเข้าร่วม มีประเด็นสำคัญมากมายทีเดียวค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดถึงอำนาจของตัวเอง
ครับ
คือท่านก็บอกว่าวันนี้มายืนอยู่ตรงนี้เขาว่าผมเนี่ยมีอำนาจ แต่ผมคิดว่าผมไม่เคยมีอำนาจ
อืม
คิดแต่เพียงเป็นไพร่ฟ้าไพร่แผ่นดิน
ครับ
ท่านก็ติดตลกนะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดไพร่ไม่ได้เดี๋ยวมีเรื่อง
มันพูดอีกเออ
<laughs> เอาเป็นว่าผมเนี่ยเป็นทาสแผ่นดินก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเราต้องทำประโยชน์ให้แผ่นดินที่เกิดเจริญเติบโตขึ้นมา
ครับ อืม
ประเทศชาติให้เรายืนอยู่ตรงนี้จะให้ร่ำรวยทุกสุขเท่ากันหมดเป็นไปไม่ได้เราจะพัฒนาไปสู่โลกไหนก็แล้วแต่ต้องไม่ทำลายของเก่า
ครับ
ของเก่ามีไว้ให้เราภาคภูมิใจเป็นประวัติศาสตร์เพื่อเตือนเราว่าอย่าทำอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเดือดร้อนนี่คือสิ่งที่ตนอยากจะระบายความรู้สึกให้เข้าใจกัน พวกเราที่เข้ามาไม่ได้มีความสุขพวกเราก็คงจะหมายถึงคสชเนี่ยนะคะเข้ามาเพราะต้องทำให้เดินหน้าให้ได้หวังจะเห็นอนาคตไทยมีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งและต้องก้าวกระโดดด้วยเพราะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่
ครับ
สิบเอ็ด แล้วจะต้องคอยอีกกี่แผนจึงจะพัฒนาฉบับที่ สิบเอ็ด ก็ถือว่าช้าแล้วเพราะว่าเราไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเลยอีกประเด็นหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดถึงก็คือหน้าที่ของทหารว่าไม่ได้ปกป้องประเทศแต่เพียงอย่างเดียวค่ะก็ต้องมีการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะท่านก็บอกว่าในส่วนของทหารไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศอย่างเดียวเรามีส่วนร่วมทำให้ประชาชนเข้มแข็งบางคนก็ไม่เข้าใจว่างบประมาณเกี่ยวกับเรื่องปกป้องสถาบันมีไว้ทำไมมีไว้โฆษณาหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่ในนั้นมันมีหลายอย่างด้วยกันการจัดกิจกรรมการสนับสนุนโครงการพระราชดำริการไปช่วยคนนั้นคนนี้เพราะสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าประเด็นสำคัญของการปาฐกถาเมื่อวานนี้ของพลเอกประยุทธ์ในงานของคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีประเด็นสำคัญมากเลยค่ะที่อยากจะขออนุญาตนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก็คือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดถึงวาระเร่งด่วนในการที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการก้าวเข้าสู่
อืม อืมครับ
เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ รัฐบาลนั้นมีแผนที่จะปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชายแดนใน ห้า พื้นที่สำคัญ เรื่องการพัฒนาแรงงานที่ยังไม่มีแผนที่ชัดเจน ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขและก็ทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลเอกชน แล้วก็สถานศึกษา
ครับ
ส่วนแนวในอนาคตค่ะอาเซียนนั้นจะมีการเปิดเสรีแรงงานเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบันที่เปิดกันอยู่ เจ็ด สาขาวิชาชีพ แต่การพัฒนาแรงงานในสายวิชาชีพในประเทศไทยยังไม่ชัดเจน ขณะที่คนที่จบปริญญาตรีว่างงานสูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ปัญหาการสร้างแรงงานไทยจึงต้องมีการพัฒนาระบบการคัดกรองคนในสถานศึกษา แต่ไม่ใช่คัดกรองคนออกจากระบบ แต่ให้คัดกรองคนให้อยู่ในระบบการศึกษาที่เหมาะสมกับตลาด หรือระบบการศึกษานอกโรงเรียนก็ควรจะสามารถช่วยให้มีการพัฒนาคนให้มีทางเลือกในการสร้างรายได้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างปัจจุบันพลเอกประยุทธ์ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะว่ามันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมด อย่างเช่นเกษตรกรปลูกข้าว ปลูกยาง แล้วราคาตกจะทำยังไงให้ระบบการศึกษานั้นเข้ามามีส่วนในการชี้แนวทางในการปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นๆ หรือทำอาชีพอื่นๆที่มีรายได้ขึ้นนะคะในเรื่องของการพัฒนาคนก็เช่นเดียวกับการพัฒนาเรื่องอื่นๆ ซึ่งได้ให้นโยบายว่าให้ใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา โดยคนพัฒนาคน โดยการพัฒนาคนต้องทำให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพในสังคม การพัฒนาในวันนี้ต้องดูว่าจะก้าวกระโดดได้อย่างไร เพราะว่ามีแผนพัฒนาฉบับที่ สิบเอ็ด แล้ว แผนนี้ก็เหลืออีก สอง ปี เรื่องพัฒนาคนก็ต้องทำให้เห็นผล ซึ่งระยะเวลา หนึ่ง ปีของรัฐบาลนี้ก็อยากจะเห็นว่าจะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ต้องต่อเนื่องไปยังแผนที่ สิบสอง ที่ สิบสาม คือเห็นการพัฒนาในระยะ สิบ ปี เรียกว่ามีวิสัยทัศน์ในการพัฒนา ไม่ใช่การไปหลงระเริงกับการพัฒนาที่ไม่มีขอบเขต ต้องมีการกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนด้วยค่ะ
อืมมีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงพลเอกประยุทธ์ด้วยลองไปฟังดูบางช่วงบางตอน
ค่ะ อ่ะ เอ่อเสียงพลเอกประยุทธ์ในประเด็นเรื่องของสถาบัน
อ๋อสถาบันเหรอครับอ๋อโอเค
นะคะค่ะ เชิญค่ะ
อ่าทีนี้เอ่อ
ฟังฟังเสียงก่อนไหมคะ
เอาฟังเสียงก่อนนะโอเค
อ่ะเชิญค่ะ
บางคนไม่เข้าใจว่าไอ้งบประมาณเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเนี่ยมีไว้ทำไมมีไว้โฆษณาหรือผมก็อยากพูดนะฮะ เอ่อไม่ใช่นะครับในนั้นมันมีหลายอย่างด้วยกันการจัดกิจกรรมการ สนับสนุนโครงการพัฒนาตามพระราชดำริการที่ลงทงไปช่วยคนโน้นคนนี้ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับตราบใดที่เรายังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เราก็ต้องช่วยกันจรรโลงสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะท่านทำแต่สิ่งที่ดีงามมาโดยตลอดตลอดพระชนชีพถึงวันนี้ พระองค์ทรงพระชนมายุมากไม่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ช่วงนี้ก็ทราบว่าดีขึ้นนะฮะก็แข็งแรงเสด็จไปที่ที่บางไกรโหนได้นะครับก็วันนี้พระองค์ท่านน่าจะมี ทำให้พระองค์ท่านมีความสุข นะทรงมีความสุขเพราะว่าท่านทำมาตลอดชีวิตแล้ว ทำไมเราต้องทำให้ท่านไม่สบายพระทัยให้เสียพระทัยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะเอาท่านเรามาเกี่ยวข้องอะไรต่างมากมายผมยืนยันไม่เคยเกี่ยวข้องนะ นะครับทุกครั้งที่ผ่านมาจนวันนี้ก็ไม่ได้ทรงเกี่ยวข้องอะไรนะครับท่านทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วมีหน่วยงานตั้งหลายหน่วยงานแล้วทุกคนก็ทำในกิจกรรมอันเดียวกันนะไม่ใช่จำเป็นต้องไปโฆษณาชวนเชื่อทุกคนมีท่านอยู่ในหัวใจอยู่แล้วหรือใครไม่ใช่คนไทยผมไม่รู้นะ
ครับก็พูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอีกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นหลักเลยก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับโดยคุณถวิล
ค่ะ
เปลี่ยนศรีเนี่ยในฐานะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็กล่าวว่างานของสถา สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชเนี่ยก็คือด้านความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผูกพันสังคมและคนไทยมาช้านานนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยคุณถวิลบอกว่ากระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกในเรื่องสิทธิเสรีภาพและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีประกอบกับคนจำนวนหนึ่งที่มีพฤติกรรมล่วงละเมิดพระเกียรติและพระราชอำนาจนะครับทำให้มีปัญหาเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเพื่อให้มีกรอบในการทำงานชัดเจนมากยิ่งขึ้นรัฐบาลก็จึงมีนโยบายที่แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเป็นนโยบายข้อแรกที่มีนะครับในเรื่องพระมหากษัตริย์เนี่ยก็เป็นกรอบสำคัญโดยให้ความสำคัญคือ หนึ่ง จะเผยแพร่องค์ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะครับสองก็คือจะมีการสนับสนุนโครงการในพระราชดำริและขยายผลให้กว้างขวางในการแก้ไขปัญหาของประชาชนส่วนสามส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่รัฐสถาบันการศึกษาหน่วยงานของรัฐและประชาชนได้รู้และเข้าใจหลักการทรงงานนะครับโดยเฉพาะหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติราชการในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและครอบครัวของตัวเองได้ แล้วคุณถวิลยังทิ้งท้ายว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยที่พูดกันเยอะเนี่ยนะครับบอกว่าในการทำผิดกฎหมายคุณถวิลบอกว่าก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายจะดูแลให้มีการปกป้องพระเกียรติให้เป็นไปด้วยความระมัดระวังรอบคอบรัดกุมจริงจังไม่ให้เกิดผลกระทบในทางลบอ่า
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คุณถวิลก็ว่าไว้นะครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยที่แถลงไว้ต่อสนชเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ เป็นประเด็นแรกๆเลยค่ะเรื่องของการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ครับใช่ครับ ครับ
พูดถึงประเด็นเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนายตั้งอาชีวะ
ครับ ครับ โอ้โหเป็นที่มาเลยเมื่อวานมีข่าวจากออนไลน์โซเชียลมีเดียบอกว่ามีการพบว่ามีข่าวออกจากเจ้าหน้าที่ตม.ของกัมพูชาว่ามีการขอลี้ภัยอยู่ที่กัมพูชาโดยนายตั้งอาชีวะนี่แหละอ่า
อ่า เอ่อ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยในเว็บไซต์สำนักข่าว
ครับ
คอมบูเดียเดลี่ ของกัมพูชานี่มีการรายงานข่าวเลยนะคะว่าได้รับการยืนยันจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชา
ครับ ครับ
ว่านายตั้งอาชีวะคนนี้เนี่ยได้ยื่นเรื่องขอลี้ภัยต่อรัฐบาลกัมพูชาหลังจากการหลบหนีการจับกุมของทางการไทย และก็เข้ามาหลบซ่อนอยู่ในกัมพูชาหลายเดือนมาแล้ว
อืม
ซึ่งจากการสอบถามไปยังนายเขือมสาริน หัวหน้าสำนักงานผู้ลี้ภัยของกองตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาก็ยืนยันเช่นเดียวกันค่ะ ว่านายเอกภพเนี่ยได้ยื่นเรื่องขอลี้ภัยในกัมพูชาจริง แต่ขณะนี้เรื่องของเขาอยู่ระหว่างการพิจารณา เพราะว่าสำนักงานผู้ลี้ภัยต้องตรวจสอบข้อมูลจากประเทศไทยก่อนนะคะ โดยนายเขือมบอกว่าพวกเขาต้องการจะรู้ข้อเท็จจริงว่าทำไมนายตั้งอาชีวะถึงมายื่นขอลี้ภัย ต้องการรู้เรื่องทั้งหมด และไม่สามารถยกเลิกการขอลี้ภัยได้ รวมถึงไม่สามารถจะรู้ได้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการพิจารณาเรื่องขอลี้ภัย อีกทั้งยังยืนยันว่าตั้งอาชีวะมาหลบซ่อนอยู่ในกัมพูชาด้วยตัวเอง
อืม
ปรากฏว่าคุณสมชัยแสวงการ สมาชิกสนช.ก็มีการโพสต์ข้อความ
ครับ
Facebook ค่ะ บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คสช.ต้องเอาตัวตั้งอาชีวะกลับมาเข้าคุกได้แล้ว เพราะกัมพูชานั้นเคยส่งพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม และพลโทฮุนมาเน็ต รองผู้บัญชาการทหารบก ลูกชายของสมเด็จฮุนเซนมาพบหัวหน้าคสช.และคณะทหารไทย แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ให้มีผู้เคลื่อนไหวต่อต้านในกัมพูชา ยังจำได้เลยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ ครับแล้วก็มันมีมันมีที่มาที่ไปนะครับก็สังเกตได้มันมีถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยชื่อคุณประวินนะชัชวางพงษ์พันธ์อันนี้เนี่ยก็เป็นนักวิชาการที่หลบหนีที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีการโพสต์
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
Facebook ที่ออกมาคล้ายๆกับท้าทายคสช.อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
โดยประวินเนี่ยเขาก็บอกว่าได้เคยมีการติดต่อกับตั้งอาชีวะเนี่ยว่าอยู่ในกัมพูชา โดยมีสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งองค์การสหประชาชาติให้การปกป้องคุ้มครองอยู่ อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ติดต่อกับตั้งอาชีวะมาอย่างต่อเนื่อง แต่บอกว่าหลังๆเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าบอกว่าเนี่ยตั้งอาชีวะเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองซีหนุวิลของกัมพูชาเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็แหล่งข่าวบอกว่ากองทัพไทยได้ส่งทหารเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของเขา
ค่ะ
ก็มีการทั้งเช่าห้องติดกันกับเขาที่หลบซ่อนตัวอยู่แล้วก็กดดันทุกวิถีทางนะครับ และมีข่าวบอกว่ากองทัพไทยได้รับไฟเขียวจากทางการกัมพูชาให้เข้ามาลักพาตัวตั้งให้กับประเทศมาเพื่อรับโทษตามกฎหมายเนี่ยคือที่ผ่านมาจะบอกว่ามันก็มีที่มาที่ไปหรือว่าเป็นแหล่งข่าวเลยว่าตั้งเนี่ยได้หนีอยู่ในประเทศกัมพูชา
อืม
แล้วก็อยู่ซุกปีกอยู่กับผู้มีอำนาจเนี่ยในกัมพูชานั่น่เองนะครับ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยติดต่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้ เพราะว่ามีเที่ยวมีคนไปถาม ความเป็นไปของตั้งในโรงแรมที่เขาพักอาศัยอยู่ก็เขาอาจจะรู้สึกว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับก็เลยหลังๆเนี่ยช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่มหายหายตัวไปนะครับแต่เขาบอกว่าทางการกระทรวงการต่างประเทศบอกให้สอบถามไปทางกัมพูชาแล้วบอกว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนคือตอนนี้แหล่งข่าวมันก็เลยแบบสับสนน่ะ
อืม เขาพักอยู่ อา ค่ะ ค่ะ อ้าว เหรอคะ
คือตอนแรกบอกว่ามีข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ที่พนมเปญใช่ไหมฮะแล้วก็มีแหล่งข่าวจากตมกัมพูชาว่าว่าตั้งเนี่ยขอลี้ภัยแต่ว่าพอกระทรวงต่างประเทศติดต่อไปเนี่ยได้รับคำตอบกลับมาว่ายังไม่มียังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามีการหลบหนีอยู่ในกัมพูชา
ใช่ ใช่ อ้าว <chuckles>
อ่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแต่ผมคิดว่าไม่ยากเกินความสามารถหรอกของทางเจ้าหน้าที่รัฐที่จะติดตามได้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่ไม่กี่ประเทศหรอกที่พวกนี้จะหลบหนีไปได้นะครับด้วยความด้วยความแบบสะดวกสบายอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่คนมีฐานะร่ำรวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็คงจะไม่สามารถที่จะไปต่างประเทศไกลๆได้นี่อาจจะอยู่ตามแบบประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์ของอดีตนักการเมืองอย่างเงี้ยที่ขอกันไว้นะครับอันนี้แล้วก็จะไปดูถ้าไปดูหลักฐานทางพาสปอร์ตหรือตมเนี่ยผมว่าก็ไม่น่ายากหรอกที่จะตามหาตัวใช่เพราะว่าคนที่เปิดหน้าขนาดนี้แล้วก็จับช่วงสถาบันขนาดนี้ผมคิดว่าคนเนี่ยเป็นหูตาต้องเห็นเป็นสับปะรดอะนะครับผมยังกลัวเลยยังอยากจะเตือนตั้งเลยกลัวตั้งจะตายอ่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ มันไม่น่ายากเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ตายก่อนแล้วมากลับมารับโทษใช่ไหม
เออกลัวจะตายก่อนกลับมารับโทษอ่ะคือกลับมารับโทษเถอะอย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ในคุกอ่ะนะเออ
โอ้ ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องจริงที่นายตั้งอาชีวะเนี่ยไปหลบหนีอยู่ที่กัมพูชาจริงเนี่ย
ครับ ครับ
ขอย้อนกลับไปที่คุณสมชาย คุณคุณสมชายบอกว่าเนี่ยถ้ามันจริงเนี่ย
อืม
อันนี้คือหลักฐานชัดเจน แล้วถึงเวลาแล้วที่คสช.ควรจะทวงสัญญาที่เคยให้ไว้
ครับ ใช่ อย่างที่น้องหนิงบอกคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางทางการกัมพูชาตอนคสช.เข้ามาใหม่เนี่ยทางการกัมพูชาส่งบุคคลสำคัญมาเลยแล้วบอกว่าจะไม่ยอมให้
ใช่
ประเทศกัมพูชาเนี่ยใช้เป็นที่หลบพักพิงของคนที่ต่อต้านหรือว่าทำการกระทำจาบจ้วงสถาบันน่ะนี่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดชี้ชัดว่าอยู่เนี่ยก็ต้องทวงนะ
ค่ะ ต้องทวงเลยนะคะว่าที่เคยสัญญาไว้
อ่าเพราะว่าอันนี้เนี่ย ใช่ผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาสำคัญรายต้นๆเลยที่ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศ แบบอยากให้จับตัวมาให้ได้อะนะอืม
ใช่ อยู่แค่กัมพูชาตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ
ใช่ครับอยู่ใต้จมูกนี่เองนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาก็ยังมีเรื่องสำคัญเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเรื่องข้าวก็ยังโอ้โหยังยังมีปัญหาอยู่อืม
ค่ะ อืม เรื่องข้าวเนี่ย มีความน่าสนใจแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามี
ครับ
การพูดคุยกับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยด้วยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เกษตรกรตัวแทนของพี่น้องชาวนามาพูดคุยกับทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอกันไป
ครับ ใช่จะได้ อ่า อืม ครับ คืออยากได้ข้าวราคาสูงๆเหมือนเดิมคือเราจะได้ถามท่านท่านนี่เลยท่านนายกกิตติมศักดิ์เลยว่าโอกาสเนี่ยเป็นไปได้เหมือนสมัยก่อนจะมีไหมแล้วก็นโยบายที่เคยทำเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นจำนำหรือรับประกันเนี่ยควรจะมีอยู่ต่อหรือเปล่า
หนึ่งหมื่น บาท ใช่ค่ะนอกจากเรื่อง
เดี๋ยวเราจะได้ไปถามกันนะครับ
ข้าวแล้วมีเรื่องยางด้วย
โอเคสองเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงหน้าครับของฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์ครับ
นะคะ ค่ะ